สวัสดีครับผมตอนนี้ครับบ่าวยะออนทัวร์นะครับก็จะพาพี่น้องนะครับ วันนี้นะครับเป็นการพาเที่ยวนะครับที่ฮาราจูกุไทยแลนด์นะครับพี่น้อง ถือว่าประเทศไทยนะครับมีสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นญี่ปุ่นนะครับอยู่ที่ประเทศไทยแต่ว่ามีสถานที่ท่องเที่ยวที่แบบว่ายกเหมือนญี่ปุ่นนะครับมาอยู่ที่ไทยครับ เดี๋ยวบ่าวยะจะพาไปเที่ยวนะครับวันนี้ครับผมไป นี่ครั้งแรกเหมือนกันนะครับผมฮาราจูกุไทยแลนด์นี่ก็คือจะตั้งอยู่ที่ถนนสุวินทวงศ์นะครับ ย่านหนองจอกนะครับ นี่ ที่จอดรถนะครับจะอยู่ด้านหลังนะครับนี่ที่จอดรถอยู่ด้านหลังนะครับ จอดฟรีนะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ ส่วนในที่แห่งนี้ครับมันก็จะมีอีกหลายๆร้านนะครับหลายๆที่นะครับ ก็จะเสียค่าใช้จ่ายแต่ว่าเดี๋ยวจะพาไปดูว่าณจุดตรงนี้มันมีอะไรบ้างนะครับ สไตล์ญี่ปุ่นนะครับ นี่คือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นที่ที่คนเขาจะมาเขียนขอพรนะครับ นี่ การงานความรักขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ นี่นะครับ ส่วนมากก็จะเป็นการขอพรให้ตัวเองให้พ่อให้แม่ให้ญาติพี่น้องนะครับ ให้เราประสบผลสำเร็จนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็จะตักนะครับ นี่นะครับ ตักขึ้นมานะครับกูแรกเห็นเขาบอกว่าล้างนะครับ มือซ้ายนะครับ แล้วก็ให้เราล้างมือขวานะครับ จากนั้นนะครับจะ บ้วนปากทิ้งนะครับล้างกระบวยนะครับ ล้างกระบวยนะครับเผื่อท่านอื่นมาใช้ต่อนะครับ ล้างกระบวยนะครับ นี่ ก็มันก็จะประมาณนี้ครับนี่คือบายาก็พยายามหาข้อมูลแล้วก็ดูรีวิวมานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ ส่วนใครที่รู้ข้อมูลว่าบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นี้ทำอย่างนี้เพื่ออะไรก็ คอมเมนต์บอกได้นะครับผมไปครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นนะครับที่เหมือนจัดรับจัดงานเลี้ยงนะครับ มี ห้องละหมาดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องละหมาดนะครับสำหรับ ศาสนาอิสลามนะครับผมแล้วก็ห้องน้ำอยู่ฝั่งนี้นะครับ ใครที่ชื่นชอบสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ ท่องเที่ยวนะครับ แนะนำลองมาดูนะครับนี่ สวยงามนะครับ แล้วก็ตามผนังเขาก็เหมือนเขาก็จะเพ้นท์นะครับทำภาพ เหมือนสถานที่สำคัญของญี่ปุ่นนะครับ สถานที่ต่างๆนะครับ สวยงามนะครับ สถานที่เดี๋ยวบ่าวยะก็จะพาเดิน พาเที่ยวนะครับ ดูนะครับ ก็จะเป็นบ้านนะครับ ฮาราจูกุ เป็นบ้านไม้ สไตล์ญี่ปุ่น อ๋อ มันร้างแสดงว่าแต่ก่อนแถวๆนี้ก็น่าจะเป็นร้าน สำหรับขายอาหารนะครับ คือแต่ก่อนนะแต่ละที่น่าจะให้เช่าขายอาหาร แต่ตอนนี้น่าจะแบบคนมาน้อยลงนะครับ มันก็เลย ดูโทรมๆไปนะครับ ฮาราจูกุในปี 2025 นะครับ ก็จะมีคนที่ยังมาถ่าย เอาจริงๆว่ายะว่ามันก็ยังพอมาเที่ยวได้นะครับ ถึงแบบว่า มันอาจจะโทรมอาจจะร้านค้าอาจจะหายไปเกือบหมดแล้วนะครับ ก็ยังมีอยู่นะครับ มันไม่ถึงกับว่าไม่มีร้านค้านะครับ ก็ยังมีร้านที่เปิดอยู่นะครับ ก็ยัง มาเที่ยวได้ครับ ยังสวยงามนะครับ ผมสำหรับคนที่ชื่นชอบนะครับ ก็บ่าวยะจริงๆ ไม่อยากบอกว่าสภาพมัน เรียกอะไร มันโทรมนะครับคือจริงๆมันไม่ใช่พี่น้อง เพราะว่าสถานที่มันคือญี่ปุ่นมันก็เป็นสถานที่ประมาณนี้ครับ คือเขาทำจะเป็นบ้านไม้นะครับ ทุกอย่างหลังคาโมเดิร์นนะครับ เป็นสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ ยังมีคนมาเที่ยวนะครับ ยังมีคนมาเที่ยว แล้วก็สถานที่ยังสวยงามครับ นะครับ เชิญชวนมานะครับ เดี๋ยวบ่าวยะพาชมอีกนะครับไป บางคนอาจจะคิดว่ามันเฮ้ยมันไม่มีใครมาเที่ยวแล้วมันเก่าแล้วไม่ใช่นะครับ พอเข้ามาจริงๆคนยังเยอะมากนะครับ กระดับ เพลง เปิดเพลงของญี่ปุ่นนะ <laughs> คือทุกที่ครับ ซ้ายขวา ทั้งไม่ว่าจะเป็นซ้ายเป็นขวานะครับ ก็คือเป็นสไตล์ญี่ปุ่นหมดนะครับ เพลงญี่ปุ่นนะครับ มีชุดกิโมโนนะครับ ให้เช่านะครับ โอ้โหไอศครีม เฮ้ยนี่ไง ร้านอาหาร ว้าว ก็เดี๋ยวนะครับบ่าวยะก็จะพาชิมพิซซ่าสไตล์ญี่ปุ่นนะครับที่ ร้านนี้นะครับผมนี่นะครับ ฮาราจูกุไทยแลนด์นะครับ น้ำ บิงซู นะครับเดี๋ยวเราลองไปดูนะครับว่าพิซซ่าสไตล์ญี่ปุ่นจะเป็นยังไงนะครับไปครับ นะพี่น้อง พิซซ่าสไตล์ญี่ปุ่นยังไงไปชมกัน ปลาหมึกปลาหมึก ทั้งหมดนี้130 บาท เขามีถุงมือให้ใส่นะครับใครจะใส่ถุงมือแล้วก็ หยิบกินเลย ทะเลถาดไม่พอครับตอนนี้คือเราพังพิซซ่ามาเราสั่งพิซซ่ามา พิซซ่า โอ้ ใส่ซอสนะครับตอนนี้ราดซอสลงไปครับ โอ้ ชีส พิซซ่าญี่ปุ่นฮาชูกุ โอเคครับตอนนี้ก็บ่าวยะนะครับก็กินนะครับพิซซ่าแล้วก็เป็นทะเลถาดนะครับแล้วก็ข้าวนะครับเป็นข้าวไข่เจียวครับ สามอย่างนี้อิ่มมากพี่น้องนะครับถือว่าอร่อยนะครับที่ฮาราจูกุไทยแลนด์นะครับเดี๋ยวพาเดินเที่ยวต่อนะครับผมไปครับผม ห้องน้ำบริการ 5 บาท คือเอาจริงๆน่ากินทุกร้านนะครับ อาหาร บ่าวยะก็เพิ่งมาครั้งแรกเพิ่งเห็นเนี่ยแบบ เออน่ากินทุกร้านนะครับ น่าอร่อย มีสนามโกคาร์ทสำหรับคนที่ชอบแข่งรถนะครับ แล้วที่สำคัญนี่น้องนี่ เห็นไหม รังนกรังนกรังนกเหมือนรังนกกระจาบนกกระจอกนกกระจาบของประเทศไทยสมัยก่อนเนาะนี่ที่บ้านบ่าวยะที่ศรีสะเกษถ้าย้อนไปเมื่อ 30 ปีที่แล้วพี่น้องเนี่ยนะครับ รังนกอย่างนี้เลย นี่ เนี่ยรังนกอย่างนี้เยอะมากครับแต่ว่าตอนนี้มันจะไม่มีแล้วแต่ก่อนจะมีบนต้นมะพร้าวนะครับต้นมะพร้าวต้นหมาก ตอนนี้มันน้อยลงมากนะครับนี่ สวยสวย นี่ แมวแมวแมว แมวญี่ปุ่นนะครับเห็นมันนี้เยอะมากแล้วก็นี่ ใครเคยดูการ์ตูน ใครเคยดูการ์ตูนญี่ปุ่น บ่าวยะจำชื่อไม่ได้นะครับ จำชื่อตัวนี้ไม่ได้ ใครจำได้บอกที ดูเขาปล่อยควันไอน้ำลงมานะครับสวยมากนะครับ ทัวร์นะครับก็พาเที่ยวนะครับฮาราจูกุไทยแลนด์นะครับก็ถือว่าสนุกพี่น้องนะครับยังสวยงามมาเที่ยวได้คนเยอะนะครับที่บ่าวยะถ่ายให้ดูนะครับคนเยอะสวยงามมาได้ผม ฮาราจูกุไทยแลนด์วันนี้บ่าวยะทัวร์สบายดีเรียกผมไปครับ